มาดูลีลาระดับผอ.เช่นกันนะครับนี่เป็นผอ.โรงพยาบาลจังหวัดมหาสารคามที่ผลิตสื่อรณรงค์ด้วยการแต่งตัวเป็นหมอลำเองเลยครับทำมิวสิกวิดีโอเองนะครับเกี่ยวกับภัยบุหรี่ไฟฟ้าเพื่อให้เข้าถึงคนทุกกลุ่มผ่านโซเชียลมีเดียครับ
เด้อสมพอเศร้าได้แล้ว เศร้าเด้อสมพอเศร้าได้แล้วอย่าว่ามันแนวเท่ดอกคักหลายสูบไปสูบมาปอดจะสีพังใด พังใดโอ้ยพังใดพังใดเดี๋ยวมันจะสายไกลแก่เกินหวนเป็นหอมเย้ายวนแต่ภัยมากมีบุหรี่ไฟฟ้าร้ายคักอีหลีอีกอันตัวดีชื่อมันคือพอดอย่าลองขอบอกหมอบอกตรงนี้ รักตัวเองให้ ดี ก่อนที่จะไป หา ใคร สูบพอด
ลีลาพระเอกหมอลำคนนี้ครับแท้จริงแล้วนี่คือผู้อำนวยการโรงพยาบาลชื่นชมอำเภอชื่นชมจังหวัดมหาสารคามนะครับที่หาแนวทางการสื่อสารเพื่อให้เยาวชนเนี่ยหันมาสนใจแล้วก็เข้าใจเรื่องของภัยจากบุหรี่ไฟฟ้าได้ง่ายขึ้นนะครับปอแต่งเพลงเองร้องเพลงเองนะครับและนักแสดงทุกคนที่คุณผู้ชมเห็นที่ยืนอยู่นี่เป็นเจ้าหน้าที่กับบุคลากรในโรงพยาบาลนะครับอย่างคุณครูก็เป็นเจ้าหน้าที่งานธุรการพระเอกนางเอก
บุหรี่ไฟฟ้า
MV ก็เป็นพยาบาลนะครับเป็นคุณหมอที่ตรวจคนไข้ก็เป็นคุณหมอจริงๆนะครับส่วนนักเรียนที่มาเล่นดนตรีครับก็เป็นพนักงานขับรถบ้างเจ้าหน้าที่พัสดุนักกายภาพบำบัดนักเทคนิคการแพทย์พนักงานเภสัชกรรมนะครับมาช่วยกันผลิตมิวสิกวิดีโอเพลงบุหรี่ไฟฟ้าตัวร้าย หลังจากที่ระบาดในกลุ่มนักเรียนนะครับซึ่งนับวันเนี่ยบุหรี่ไฟฟ้าเป็นที่นิยมกันมากขึ้นโดยเฉพาะกลุ่มคนวัยทำงานกลุ่มเยาวชนนะครับเพราะว่าหาซื้อกันได้ง่ายประกอบกับสื่อโซเชียลในปัจจุบันนี้ก็เข้าถึงได้รวดเร็วนะครับง่ายจริงๆแม้ว่าจะมีผลกระทบต่อสุขภาพและผิดกฎหมายก็ตาม นายแพทย์พินพาสดาทุมมาผู้อำนวยการโรงพยาบาลชื่นชมนะครับบอกว่าจริงๆตัวเองก็ชอบร้องหมอลำอยู่แล้วครับก็เลยนำสิ่งที่ชอบเนี่ยมาใช้ควบคู่ไปกับการทำงานให้ความรู้ประชาชนไปด้วยครับก็ตั้งใจจะให้คนได้ตระหนักถึงพิษร้ายของบุหรี่ไฟฟ้ากันนะครับหรือที่เรียกเป็นควันบุหรี่บุหรี่มือสองแบบนี้ครับเด็กเนี่ยอาจจะมองว่านี่เป็นเรื่องเท่ติดเทรนด์นะครับก็คือการสูบพอร์ตบุหรี่ไฟฟ้าแต่ว่าอันตรายที่จะเกิดขึ้นกับปอดของตัวเองเนี่ยทั้งอาการเหนื่อยอาการหอบอาจทำให้สูญเสียสุขภาพที่ดีไปตลอดชีวิตเพราะบุหรี่ไฟฟ้าได้ครับ
แต่ว่าผอดึงแต่ว่าส่วน สูบแล้วเนี่ย มันไม่ได้เท่นะจริงๆจะบอกว่าสาวกรี๊ดก็ไม่ใช่เพราะใน MV เราโชว์แล้วบอกว่า จริงๆสาวไม่โอเคนะมันไม่ได้เท่เลยอันที่สองคือสูบแล้วก็มีผลต่อภัยสุขภาพ คุณก็จะป่วยนะต้องเข้ามาโรงพยาบาลแล้วระยะยาวของโรคบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยถ้ามีผลกระทบต่อปอดแล้วเนี่ยมันจะสามารถเป็นเรื้อรังได้เลยโดยเฉพาะโรคที่ตามมาโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังเนี่ยจะส่งผลในอนาคตเลยนะครับว่าคุณจะมีอาการเหนื่อยแล้วก็มีโรคของหัวใจตามมาแล้วมันจะส่งผลระยะยาวก็คือแทบจะเรียกว่า สุขภาวะของชีวิตเนี่ยจะเสียไปเลยหรือเราเรียกว่าการสูญเสียสุขภาวะหรือสุขภาพที่ดี
คันบ่ ฮักตัวเองก็อย่าฟ้าไปฮักผู้ใดก็สิหายก็ให้หายแต่เจ็บ
ก่อนหน้านี้ผอ. ก็ทำเพลงหมอลำลำเพลินสโตรกกระโชกใจครับเพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับประชาชนในเรื่องของโรคหลอดเลือดสมองครับจนกลายเป็นไวรัลมาแล้วด้วยในพื้นที่อำเภอชื่นชม ซึ่งก่อนหน้านี้ครับมีผู้ป่วยเป็นโรคสโตรกนะครับมารักษาช้าเนี่ยถึง80%นะครับแล้วก็มาทันเวลาแค่ประมาณสัก20%แต่ว่าปีนี้เนี่ยผู้ป่วยมารักษาตัวทันเวลาถึง65%เลยครับก็ถือเป็นความสำเร็จที่น่าพอใจครับผอ.จริงๆก็ย้ำด้วยว่าสถาบันครอบครัวนี่นะครับสำคัญที่สุดสำหรับเด็กๆนะครับถ้าพ่อแม่ดูแลบุตรหลานอย่างดีลูกหลานก็จะเปิดใจนะครับเล่าทุกอย่างปรึกษาทุกอย่างเห็นเราเป็นเพื่อนนะครับจะได้ห่างไกลจากพวกอบายมุขต่างๆเหล่านี้ครับ